สวัสดีจ้าพ้อกับยายทิพย์ Channel อีกแล้วพี่น้อง มันคือขึ้นจัง สวัสดีจ้าพ้อกับยายทิพย์ Channel อีกแล้วพี่น้อง ไผน้อส่งอีหยังมาให้ยายทิพย์น้อมาเปิดเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อรุ่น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 อืมทิพย์กองแสนว่าซั่นเพิ่นว่า มาลุ้นนำกันเลยพี่น้องแม่นหยังน้อบ่เห็นมีผู้ใดโทรมาบอกว่าสิส่งหยังมาเนาะลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มีอะไรเนาะอยู่ในนี้เนาะว้าวหยังเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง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 นำกันเบิ่งนำกันลุ้นนำกันพี่น้อง อะไรเยอะแยะเลย เป็นห่อเป็นห่อได้ทิปตั้งกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อบ่มีผู้ใดจับกล้องให้ ตั้งก่อน ตั้งกล้องกัน โอ้ย มีแต่ขนม ขนม ขนมพี่น้องสิแม่นลูกสาวส่งมาให้ลูกชายหลานชายมีแต่ขนมทั้งนั้นเลยข้าวขนมจากสนามบินพี่น้อง ขนมจากสนามบินพี่น้อง เห็นบ่เป็นถุงเลย ขนมจากสนามบิน อันนี้สิเป็นคุกกี้ นี่บ่ทางในมีแต่แบบเก่าบ่สีกเบิ่งกันนะพี่น้องมันเป็นยังไงขนมสนามบิน ขนมสนามบิน อ๋อ อันนี้รสเผ็ดพี่น้อง กล้วย อันนี้เป็นกล้วย อันนี้รสเผ็ด อันนี้รสหยัง มันกล้วยมันมันฝรั่ง มันฝรั่ง อืม อันนี้รสหวาน อันนี้รสหยัง อันนี้รสอะไร โอ้นี่เป็นมันพี่น้อง โอ้นี่เป็นเผือก นี่เป็นเผือก อืมแซ่บ อันนี้ เป็นเผือกคล้ายๆเผือกเชื่อมนะพี่น้องนะ อันนี้มันสิน่าจะเป็นเผือกคือกันอืม อืม เผือก อันนี้น่าจะเป็นกล้วยพี่น้อง สีแดงเป็นกล้วย เจ้านี่ รสเผ็ด จักรสหยังหรอยายทิพย์อ่านบ่ออก <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ ส่งมาให้ลูกชาย หลานชาย มันมีหยังอีกบ่ข้างใน แต่ขนมล้วนๆ สีแดง ใส่ก็บ่มีหยัง มีแต่ขนมพี่น้อง คุกกี้มีอันเดียว กินกันนะคุกกี้ซิมเบิ่งกันนะ เป็นไงคุกกี้ แซ่บบ่คุกกี้ซิมก่อนเด้อ อืม แซ่บแซ่บ อันนี้มันเป็นขนมที่เขาแจกกัน แจกอืม ลูกทัวร์เนาะพี่น้องเอิ้นลูกทัวร์ ลูกทัวร์หรือลูกค้า ในสนามบิน แจกแล้วลูกค้าเขาบ่กิน พนักงานก็เอามาให้ลูกให้หลานกินเนาะ หลายพี่น้อง หลายห่อหลายหลายกินบ่หวาดบ่ไหวพุ่นล่ะ มีทั้งรสเผ็ด รสหวาน ถ้าเป็นกล้วยนี่สิแม่นรสเป็นกล้วยนี่รสเผ็ดพี่น้อง กล้วย กล้วยเขาฉาบแล้วเขาก็มาคลุกกับไอ้อิหยังกะ เขาเอิ้นอันนั้นเผ็ดเผ็ดแหม <laughs> ยายทิพย์ก็บ่รู้จักชื่อ อันนี้เป็นเป็นเผือกพี่น้อง สีเหลือง สีเหลืองกับสีเทานี่เป็นเผือก เผือกทอดแล้วเขาเอามาฉาบใส่น้ำตาล ก็เป็นนั่นนั่นเขาก็เอิ้นกล้วยฉาบแหละแต่มันบ่แม่นกล้วยเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นเป็นเผือก อันนี้ อันนี้ฉาบ อันนี้ อันนี้ทอดแล้วก็เอามาคลุกกับอิหยังก็เขาเอิ้นซุมเขาคลุกกับไอ้ไก่ทอดแหม เขาคลุกใส่ไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายแหมแดงๆแหมยายทิพย์ก็บ่รู้จักชื่อเขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์มาบอกยายทิพย์แหน่เด้อจ้าเด้อ ยายทิพย์สิได้เอาไปให้หลาน มื้อนี้แม่นั่นลูกเขย ลูกเขยมาจากมาเลไปแต่งงานลูกสาว เอากาแฟมาฝากแม่เฒ่า อันนี้ก็คุกกี้เด้อพี่น้องคล้ายๆแม่นบ่บ่แม่นคุกกี้ดอก อันนี้มันขนมมาเลคล้ายๆว่าเป็น เป็นขนมปังยัดไส้ซ่อมเบิ่งยายทิพย์ก็บ่เคยบ่ทันได้เปิดเบิ่งอยู่คือสิแม่นขนมปังยัดไส้แกะเบิ่งก่อนพี่น้อง แกะดูเลยอยู่สนามบินบ่อึดขนมกินเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวเอาออกมาเรื่อย เย่เป็นห่อเป็นห่อจ้า เป็นห่อเป็นห่อมาจากมาเลแกะเบิ่งแกะเบิ่งพี่น้อง มันสิเป็นหน้าตาจั่งใดมาลุ้นนำกันเด้อจ้าเด้อ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง พี่น้องมันเป็นอั่นใส่ถั่วเหลือง ชิมเบิ่งกันน่ะ อืม มันใส่ถั่วเหลือง รสเข้ม มันเข้ม อืม คือแกะหลายหัวเถอะแล้วยายสิไปกินหมดบ่นี่ สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า